เจาะลึกแบรนด์บ้านเดี่ยว 5-10 ล้าน บ้านเดี่ยวที่มีราคา 5-10 ล้าน จะเป็นราคาที่มี demand และ supply มากที่สุดในตลาด ในช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา Developer หลายเจ้ามีการปรับปรุง product ให้มีความน่าสนใจมากขึ้น จะมีจุดเด่นอะไรบ้าง
Wow.
มาฟังกันครับ AP Thailand จะมี 2 แบรนด์คือ Modern และ Centro จุดเด่นมีแบบบ้านให้เลือกเยอะ เน้นพื้นที่ใช้สอยในบ้าน บ้านสไตล์โมเดิร์น ฟังก์ชันบ้านยืดหยุ่น แสนสิริจะมีอยู่ 4 แบรนด์ อนาสิริ สลานสิริ บุราสิริ ฮาบิเทีย จุดเด่นส่วนกลางสวย ทีมคอนเซปต์ชัดเจน หน้าบ้านกว้าง ช่องแสงเยอะ และนันเฮาจะมี 4 แบรนด์ พฤกษดา ชัยพฤกษ์ศิวลี และมันธนา จุดเด่น ส่วนกลางบรรยากาศร่มรื่น บ้านไซส์เล็ก แต่มีห้องนอนชั้นล่างทุกแบบ ศุภาลัยโครงการใหญ่ เน้นพื้นที่สีเขียว มีแบบบ้านให้เลือกเยอะ ราคาจับต้องง่าย พฤกษาแบรนด์พัดสอน บ้านไซส์เล็ก ราคาจับต้องง่าย โครงสร้างคอนกรีตสำเร็จรูป Precast SC Asset แบรนด์ Venue ID เพฟบ้านสไตล์โมเดิร์น ส่วนกลางสวย ที่ดินบ้านใหญ่ บ้านหน้ากว้าง ฟังก์ชันลงตัว บ้านของแต่ละแบรนด์ก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไป ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะชอบแบบไหนมากกว่า แต่ทางที่ดีก็ควรจะไปดูบ้านตัวอย่างที่โครงการนะครับ จะได้ชัดเจนว่าเราชอบแบบไหน หรือเพื่อนๆมีในใจอยู่แล้ว คอมเมนต์มาคุยกันครับ